เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวตัวละครของฟรีเซอร์โกลเด้นวงแหวนนะครับ EZA นั่นเอง คือต้องบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยผมแทบลืมมันไปแล้ว ถ้าในกิจกรรมเซิร์ฟเวอร์ จี บี มันไม่ได้มีบอกอะไรหรือข่าวสารอะไรเข้ามาเนี่ย ผมคงลืมไปแล้วว่า เออ เดี๋ยวตัวหาเนี่ยจะได้ EZA นะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่พลาดในการทำคลิปแน่นอน แค่เกือบลืมไปเฉยๆ แล้วก็คิดว่ามันได้ EZA ก็จริงอะแต่แบบมันคงอาจจะไม่ได้ใช้งานหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆอะมันก็ได้ EZA ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ไปนานมาก ได้ไปก่อนกิจกรรมเบอร์วาจะเริ่มซะอีก ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งเท่าทุกตัว EZA ในกิจกรรมเบอร์วายอะไรอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวมาลองดูความสามารถกันว่าเป็นยังไง แต่ก็ไม่แน่นะ ต้องไปลอง test ไปลองเล่นเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ damage ประมาณเท่าไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มาอันนี้ผม EZA เรียบร้อยแล้วนะครับ อัพดาวลุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปวดสีเส้นทาง แต่ว่าลิงก์เนี่ยยังไม่ได้อัพเวลสิบ ประมาณเวลห้ากลางๆ เวลห้า เวลหก ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เพราะว่าผมลืมไปแล้วมันจะได้ EZA เลยไม่ได้ไปปั้นลิงก์รอไว้ก่อน ก็เลยลิงก์ค้างที่กลางๆนะครับ แต่ก็ดีกว่าลิงก์เวลหนึ่งอ่ะ เออ ยังปั้นมาอยู่นะฮะ ปั้นไว้นานแล้วนะฮะ มาดูความสามารถกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ อ่า ความสามารถผู้นำเนี่ยจะนำให้กับทีมของ Resurrected Warrior คิบวกสาม ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมตัวสีม่วงคิบวกสาม ทุกอย่างบวก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้นำถือว่าใช้ได้ นำให้กับทีมฟื้นคืนชีพนะครับ นักรบฟื้นคืนชีพ แล้วก็ทีมตัวร้ายผู้นำรองอะไรเงี้ย ตัวร้ายสีม่วงเนี่ย เอาไปนำในด่าน วี ดี ยู ซี Ultimate Cast ได้ เป็นผู้นำรองอะไรก็ว่านไปนะฮะ ส่วนท่าไม้ตายนะครับของฟรีเซอร์ตัวนี้หลัง EZA จะเป็นการเพิ่ม Defense ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ Greatly Lower Defense ศัตรูฝ่ายตรงข้ามด้วยนะฮะ ศัตรูเกาะลดไป ห้าสิบ ตัวเองเกาะเพิ่มไป ห้าสิบ ใช้ได้นะส่วนต่อไปเนี่ยความสามารถ Passive Skill Passive ของฟรีเซอร์เนี่ยจะมีการตั้งต้น damage และ Defense ไม่เท่ากันนะครับ damage เนี่ยมีตั้งต้นมาให้เลย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Defense เนี่ยจะมีมาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการตั้งต้นที่สูงมากๆนะฮะ เอ ที เค นี่จะ สามร้อย อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ความสามารถต่อไปเนี่ยเป็นความสามารถในการ debuff เอ ที เค ฝ่ายตรงข้ามนะครับ All Enemy เอ ที เค ลดไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการลด เอ ที เค ให้กับตัวละครฝ่ายตัวดีนะครับ ทั้งฝ่ายตรงข้ามและก็ฝ่ายเราเองนะ เวลามันมีตัวละครตัวดีในการเล่นของเราอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศัตรูหรือว่าทีมเราเองนะฮะ ฟรีเซอร์จะทำการหักลบ เอ ที เค ฝ่ายตัวดีไปเลย เจ็ดเเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะทำให้เวลาคุณมีตัวละครตัวดีในทีมของคุณอย่างเงี้ยแล้วฟรีเซอร์โผล่มาใน turn เนี่ยตัวละครตัวดีใน turn เดียวกันกับฟรีเซอร์จะถูกหัก damage ไปด้วยซึ่งไม่ดีเลยแต่ส่วนใหญ่ผมคิดว่าถ้าคุณเอาไว้เล่นในพวกทีมคูลเลอร์ทีมฟรีเซอร์เนี่ยมันก็เล่นได้ไม่มีไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าทีมพวกคูลเลอร์มันไม่มีตัวละครตัวดีไงอย่างทีมเนี้ยอ่ะวิกเก็ตบัตไลน์เนี่ยเป็นตระกูลฟรีเซอร์ล้วนๆยังไงก็ไม่ได้มีตัวละครตัวดีมาอยู่ในทีมนี้อยู่แล้วดังนั้นก็เล่นได้แบบไม่ต้องกลัวเลยว่าจะโดนหัก เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ให้ระวังไว้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นข้อเสียเล็กน้อยแหละที่จริงๆอ่ะไม่ต้องมีก็ได้ข้อเสียเนี่ยคือมันไม่ดีอ่ะ เอาให้มันออกไปได้ไหมหักแค่ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นี่หักฝ่ายเราเองด้วยเพราะถ้าเกิดสมมติคุณเจอตัวละครฝ่ายตรงข้ามเป็นฝ่ายตัวดีเนี่ยฝ่ายตัวดีที่เจอฟรีเซอร์เนี่ยโดนหัก damage ไปเลยนะครับที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันถือว่าสูงมากถือว่าเป็นดาบสองคมกันไปนะฮะ ส่วนความสามารถต่อไปเนี่ยฟรีเซอร์จะได้รับ เอ ที เค Defense อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าฟรีเซอร์เจอตัวละคร super class อยู่ในฝ่ายตรงข้าม เจอตัวดีเมื่อไหร่ฟรีเซอร์เก่งขึ้นนั่นเองเอาง่ายๆแล้วเก่งขึ้นเยอะเลยนะ เอ ที เค Defense บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย buff นี้เป็น buff ก้อนที่สำคัญเหมือนกันดังนั้นเนี่ยเล่นในด่านตัวละครตัวดีจะ work สุดในด้านความเก่งที่มากขึ้นนะฮะอืม ความสามารถต่อไปนะฮะเป็นความสามารถสุดท้ายแล้วก็คือฟรีเซอร์ตัวนี้จะทำการตีเข้าสีได้นะครับถ้าเกิดว่ามีตัวละครที่อยู่ในแขกจักรวาลที่เจ็ดใน turn เดียวกันกับฟรีเซอร์ตัวนี้นะ ตัวละครจักรวาลเจ็ดที่มันอยู่ในทีมด้วยกันได้กับฟรีเซอร์ตัวนี้เนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่มันไปด้วยกันได้ดี link skill ได้ดีก็คือใครครับก็คือฟรีเซอร์เหลืองตัวนี้นั่นเองฟรีเซอร์เหลืองแปลงร่างเป็นร่าง golden นะครับ ซึ่งผมก็จะมาเล่นคู่กับฟรีเซอร์ม่วง EZA แหละเป็นคู่หูที่อยู่ด้วยกันแล้วแม่งจะเก่งมากนะครับให้ฟรีเซอร์เหลืองเล่นช่องแรกแล้วก็ฟรีเซอร์ม่วงอะไรเงี้ยเล่นช่องสองกันไปจะถือว่า perfect ไปเลย ซึ่งนี้คือความสามารถทั้งหมดของฟรีเซอร์ของเรานะครับผมหลักๆก็มันจะเด่นไปทางสาย debuff ส่วนหนึ่งสาย damage ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าไอ้ buff damage ของมันก็หนักเหมือนกันอย่างตั้งต้นเนี่ยมีมาให้เยอะแล้วก็มีอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเวลาเจอตัวละครตัวดีด้วยแล้วก็รวมจากเรื่องลิงก์อะไรเงี้ยก็ถือว่า damage ตัวนี้ถือว่าแรงระดับ ระดับ ต้นๆเหมือนกันนะในแง่ความแรงแต่ว่ามันจะแรงโดยแบบว่าคุณไม่มีเงื่อนไขไม่ได้คุณต้องทำเงื่อนไขให้ได้ก่อนดังนั้น มันแรงได้ครับมันเก่งแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขไงซึ่งก็อาจจะยากเย็นไปหน่อยบางจังหวะนะครับแต่ถ้าทำได้ก็ทำไปดีอยู่แล้วนะฮะเรื่องการอัพเส้นทางเนี่ยส่วนตัวผมอัพอย่างนี้นะครับเบิลสิบเอ็ดคิสิบห้า นะครับผมจริงๆจะไปทางสายเบิ้ลนำก็ได้แต่ถ้าไปทางสายเบิ้ลนำเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราต้องมีตัวละครจักรวาลเจ็ดให้มันเล่นคู่กับฟรีเซอร์ตรงนี้นะครับถ้าคุณคิดว่าเออคุณเอาไปเล่นอยู่ด้วยกันตลอดทุกการเล่นของคุณอ่ะคุณก็อัพเบิ้ลนำไปได้แต่ถ้าคุณอยากเผื่อ damage คิเวลาแบบ ไม่ได้มีตัวละครจักรวาลเจ็ดใน turn อะไรเงี้ยก็ไปเผื่อคิหน่อยก็ได้นะเพราะสุดท้ายแล้วไงก็แล้วแต่การตี critical เนี่ยถือว่าตีแรงกว่าการตีเข้าสีนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความเห็นของคุณนะคือมันไม่ได้มีผิดหรือถูกมากหรอกแต่ว่าถ้าอัพดังตามทางสายของมันเนี่ยก็ไปทางสายเบิ้ลนำจะคุ้มกว่าเพราะเวลามันเบิ้ลไม้ตายมันได้เพิ่ม defense ด้วยไงจะได้ถึกกว่าเดิมไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จะอัพคีนำได้ไหมก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดเหมือนกันนะเบิ้ลนำก็ไม่ได้ผิดนะครับผมแต่ว่าให้ดีสุดอะอัพเฉลี่ยกันผมพยายามพูดในอะไรอย่างเงี้ยหลายตัวละครหลายคลิปมากเพราะว่าถ้าอัพเฉลี่ยกันเนี่ยมันจะได้แบบมีโอกาสติดเท่าๆกันนะแต่ว่าถ้าจะอัพนำสักอย่างใดอย่างหนึ่งไปอัพนำที่มันคิดว่าคุ้มสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ของคุณเลยนะครับบางทีไม่ต้องไปอัพตามคนอื่นมากก็ได้แล้วแต่ว่าคุณต้องการจะใช้งานไปทางไหนอยากให้มันเน้นรีดประสิทธิภาพไปด้านใดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ผู้เล่นของเราเลยว่าเอายังไงนะครับแล้วแต่คนอัพ ไอ ดี ของคุณนะครับผมส่วนทีมที่มีให้อยู่เนี่ยเยอะเอาเรื่องนะครับเป็นฟรีเซอร์ร่างทองสเปล่า Golden Freezer นี่ทีมเยอะ ระดับหนึ่งเลยแหละเอาเรื่องแหละนะ เอาละครับมาจะมาเล่นในด่าน อี เอ็กซ์ เอส บี อาร์ Wicked Bloodline นะครับผมเป็นด่านที่ใช้ทีมพวกคูลเลอร์พวกทีมฟรีเซอร์ล้วนๆเลยดังนั้นเนี่ยมันจะไม่มีตัวละครตัวดีมาเกี่ยวข้องกับทีมนี้ซึ่งก็จะเป็นการเปิดทางให้ฟรีเซอร์ของเราเนี่ยลุยได้เต็มที่นะครับผมไม่ต้องกลัวข้อเสียของมันเลยทีเดียวคิงโคเนี่ยมันก็เป็นทางสาย debuff อยู่แล้วอะฟรีเซอร์ก็ debuff ด้วย แล้วตอนนี้โอ้โห turn นี้คิงโคติด passive seal ไม้ตายครับผมโอ้โห โดน debuff กันจ้าละหวั่นนะฮะฟรีเซอร์นี่ debuff ใส่ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นตัวดีนะครับถ้าเป็นตัวร้ายอย่างราชาเบต้าเนี่ยจะ debuff แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับคิงโคที่ยัง debuff เอ ที เค ฝั่งตรงข้ามอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเหมือนคุณใช้ item debuff ไปหนึ่งชิ้นเลยแหละ ถือว่าสุดยอดมากซึ่งเราจะทำการใช้ทับไปอีกชิ้นหนึ่งเพื่อ ทำให้ศัตรูของเราเนี่ยตีใส่เข้ามาไม่เข้านะครับโดนหัก damage ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนเนี้ยนะ โอเค ก็ defense ตั้งต้นมาถือว่าใช้ได้พูดถึงแล้วเนี่ย สองแสนห้าหมื่น defense สำหรับฟรีเซอร์ของเรา มาให้เอ่อคูลเลอร์เหล็กไปแทงแล้วกัน แบบนี้นะครับ ตอนนี้เรายังตีเข้าสีไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ได้มีตัวละครจักรวาลเจ็ดใน turn นะก็ตีใส่สีแดงไปก่อนแล้วกันการตีเข้าสีถือว่าดีเลยแหละเวลาติดเบิ้ลจะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับตัวเองถึกขึ้นด้วยแล้วก็ตีเข้าสีอยู่แล้วด้วย มันได้ทั้งความมันได้ทั้งความแรงแล้วก็ความถึกในในเวลาเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณมีฟรีเซอร์จักรวาลเจ็ดนะครับ นี่ damage เจ็ดล้าน เอาเรื่องจัดไปฝับเขาให้ฮะเจ็ดล้านแบบมีซับแค่จากคิงโคตัวเดียวครับผม ส่วนคิงโคนี่สามล้านแปด full power dead beam จิ้มเข้าไป เอาเรื่องเหมือนกันนะ damage เจ็ดล้านแบบว่า ลิงก์ก็เมื่อกี้ถือว่าลิงก์ทำงานได้กลางๆครับไม่ได้ไม่ได้น้อยเกินไปด้วยนะเมื่อกี้ลิงก์ประมาณห้าลิงก์ได้ปะใช่ไหมล่ะลิงก์กับพวกคูลเลอร์เหล็กก็ได้หลายลิงก์เหมือนกันไม่ใช่ไม่ได้นะมันเก่งเลยแต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะ ถ้าอยากให้เก่งเต็มที่อะต้องมีตัวละครจักรวาลเจ็ดใน turn ด้วยหรือว่าบังคับเลยก็คือให้ต้องมีฟรีเซอร์จักรวาลเจ็ดนี่แหละ มันได้ทั้ง link skill แล้วก็ passive ของฟรีเซอร์ม่วงไงเออ แต่ถ้าคุณแบบทำเงื่อนไขไม่ได้อะมันก็จะแบบอ่อนลงมาเหมือนกันพูดถึงแล้วอย่าง passive ที่ว่าเจอตัวละครตัวดีอ่ะเออถ้าไม่เจอตัวละครตัวดีมันจะหายไปเลยนะ เอ ที เค Defense หายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแบบใจหายใจคว่ำอ่ะ damage หาย เอ ที เค Defense หายเนี่ย ก็ เยอะเหมือนกันพูดถึงแล้วดังนั้นเนี่ยมันเก่งแบบมีเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขก็ดูเหมือนว่าจะทำ ไม่ยากเกินไปด้วยนะแต่ก็ติดเงื่อนไขอยู่ดีแหละโอเค มาเท่านี้เราเหมือนจะไม่มี support นะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าคูลเลอร์เนี่ยจะ sup ให้กับทีม Terrify เมื่อเจอศัตรูสองตัวแล้วก็ทีม Transformation Boost เมื่อเจอศัตรูตัวเดียวนะครับแต่ตอนเนี้ยศัตรูมันเหลือแค่สองตัวนะครับผมมันก็จะ sup ให้กับทีม Terrify อย่างเดียวซึ่งฟรีเซอร์ม่วงเนี่ยไม่ติดใน cat Terrifying นะครับผมดังนั้นตอนนี้ฟรีเซอร์ม่วงเราไม่ได้ผล support จากคูลเลอร์แดงนะไม่ได้แน่นอน ลิงก์อยู่สี่ลิงก์อ่ะประมาณเนี้ยนะ ถ้ามีลิงก์กับฟรีเซอร์เหลืองจะมากกว่านี้จริงๆผมบอกเลย โอเคมา มาลองดูใหม่นะครับ damage ก็น่าเจ็ดล้านเท่าเดิมแหละเออไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเปลี่ยนไม่รู้ <laughs> damage นะครับหกล้านหกนะฮะอันนี้เราขาดตัว support จากคิงโคไป ก็ยังทำหลักหกล้านได้ มันถือว่าตีแรงเอาเรื่องพูดถึงแล้วเนี่ยนะตีโคตรแรงเจอตัวดีแม่งตีเกินหกล้านแน่ๆอย่างเงี้ยหรอ เพราะนี้แบบผมจัดทีมเต็มที่ไงคือถ้าเล่นในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแม่งตีหกล้านแน่ๆเลยป่ะเนี่ย แบบลิงก์กับพวกชาวบ้านปกติหน่อยพวกฟรีเซอร์ดีๆพวกคูลเลอร์ดีๆหน่อยอ่ะแม่งตีหกล้านได้เลยอ่ะเพราะเมื่อกี้ก็แบบไม่มี support ช่วยนะครับมีแค่ลิงก์แค่ห้าแค่สี่ลิงก์เท่านั้นน่ะ ตีหกล้านได้เอาเรื่องนะพูดถึงแล้วหกล้านหกเนี่ยใช่ไหมเมื่อกี้ นะครับผม แต่ต้องบอกว่าผมก็ไปใส่ skill off อันนี้มาไง บวก Super Attack Boost มันเลยอาจจะตีแรงขึ้นมาหน่อยแหละเออถ้าคุณไม่ได้ใส่เหมือนตามผมเนี่ยอาจจะตีเบากว่านี้นิดนึงนะครับเพราะนี้ก็ช่วยเหมือนกันในด้านทำให้มันตีไม่ตายแรงขึ้นสำหรับ Super Attack Boost ตรงนี้นะผมใส่มาทั้งช่องทองแล้วก็ช่อง Silver แหละนะใส่แบบเน้นๆเวลยี่สิบสามอ่ะเออ ทีนี้ก็ศัตรูเนี่ยก็จะโดน debuff จากฟรีเซอร์เหมือนกันนะครับยิ่งเป็นพวกโกคูเนี่ยจะโดนหนักเลยโดนหักไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกกับว่าทีนี้เราสามารถตีเข้าสีได้เราสามารถเลือกจะตีใส่ใครก็ได้นะครับผมจะตีใส่เบต้าแล้วกัน เพราะว่ามันตีเข้าสีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ item ทับไปก่อนเผื่อตาย เผื่อมันคึกขนองแม่งตีไม่ตายเข้ามาสี่ห้าครั้งอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวตายได้ จริงๆตีไม่ถึงห้าครั้งหรอกมีแค่สี่ตัว มีสุมีสี่ตัวก็ต้องตีสี่ตัวสิ มีสี่ตัวตีห้าครั้งก็บ้าอะไรน้อง โอเคปลายฟรีเซอร์เหลืองสามล้านสามนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่าแล้วแหละนะ จริงๆมันก็เก่งของมันอยู่แหละ แต่มันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องโดนตีก่อน นี่ฟรีเซอร์ม่วงของเราหกล้านแปด แบบว่าไม่มี support นะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องเพราะมันตีเข้าสีได้เลย เวลายืนคู่จักรวาลเจ็ดฟรีเซอร์เนี่ยมันจะเก่งมากๆที่ว่ามันตีเข้าสีได้นะครับ ไม่ต้องมารอลุ้นติดคิหรืออะไรตีใส่ศัตรูสีอะไรก็ได้ครับ เพราะมันตีเข้าสีไม่สนสีอยู่แล้ว มาครับ turn นี้บอกเลยว่า turn นี้น่าจะเป็น turn หนึ่งที่หนักเหมือนกันสำหรับฟรีเซอร์ของเรานะเพราะว่ามี support จากคิงโค มีการแชร์ลิงก์เกือบเต็มนะครับผมทีนี้เนี่ย damage จะแรงกว่าเดิมแน่นอน น่าจะมีการเอื้อมถึงหลักเจ็ดล้านกันบ้างครับผม นะเจ็ดล้านกว่าๆแล้วตีเข้าสีเนี่ย แค่นี้ก็ถือว่ามันเก่งแล้วแหละแบบ damage ในแง่ damage มันถือว่าเอาเรื่องแล้ว เจ็ดล้านสี่ไม่รู้ถึงเจ็ดล้านสี่ไหมนะแต่ผมว่าไงก็เกินเจ็ดล้านอะ ลิงก์ขนาดนี้ support ที่มียี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ไม่เกินเจ็ดล้านนี่โกรธนะผมบอกเลยนะ มาหกเอา อ๋อ มันยังไม่ได้เจอตัวละครตัวดีไง เพราะมันเหลือแค่ตัวละครตัวร้าย <laughs> กูลืม แม่งฆ่าตัวดีตายหาหมดแล้วฮะ ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะเวลาเล่นในด่าน เอส บี อาร์ อย่างเงี้ย เจอศัตรูเป็นทั้งตัวร้ายตัวดีอ่ะ ถ้าเราอยากให้ฟรีเซอร์ยังเก่งอยู่อ่ะ อย่าเพิ่งฆ่าตัวดีทิ้ง ต้องฆ่าตัวร้ายก่อน ผมลืมไป แม่ง เรียบร้อยเลย ท่านผู้ชมผมว่าเราต้องไปลอง test ในด่านเกมยาวเลยเว้ย ผมอยากให้มันเป็น turn ที่ว่ามีคูลเลอร์แดงมาช่วย support คู่กับไอ้ฟรีเซอร์เหลืองอ่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะจะเป็นอีก turn หนึ่งที่ damage ของฟรีเซอร์วงแหวนของเราน่าจะ แรงเต็มที่แล้ว เพราะ support จากคูลเลอร์แดงมันซับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวจะไปเล่นในด่าน Fighting Legend Goku จี ที แล้วกันนะครับ แน่นอนแหละด่านมันเก่าแล้วแต่ว่าผมอยากเห็น damage เต็มที่ของมันไง เพราะถ้าเป็นใน เอส บี อาร์ กว่าจะเจอศัตรูตัวเดียวต้องฆ่าให้มันตายก่อน แล้วมันจะลำบากเกินไปนะครับผมก็จะขอเล่นในด่านเกมยาวแบบนี้แล้วกันนะฮะ โอเค พูดถึงแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เก่งเหมือนกันนะ ดูดิ หน้าตาทีมไม่ถือว่าดุใช้ได้อะ ไปใน เอส บี อาร์ ก็ได้ ไปในเกมยาวก็ได้ครับ พวกคูลเลอร์แดงก็ทำหน้าที่ของมันในด้านการซับทุกอย่างจริง ขาดคิครับ คิไม่พอได้ไหมตาย จบเลย คือมันมันมันไม่มีมันไม่ค่อยมีลิงก์คิใช่ไหมตัวเนี้ย มันจะมีแค่ลิงก์ Tournament of Power ป่ะ ใช่ป่ะ เออเนี่ยคิบวกสามเลยอะเพราะลิงก์อื่นไม่ได้มีการบวกคิมาให้นะของฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับเห็นไหม ไม่มีอยู่นี่หว่านี่ลิงก์อันนี้แต่ว่าลิงก์นี้มันหาคู่ลิงก์ยากเหมือนกันนะพูดถึงแล้วอะหายากเหมือนกัน จริงๆแล้วแบบกว่าจะทำงานได้คือต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำงานยากอยู่แล้ว นะฮะดังนั้นเนี่ยบอกเลยเลยว่าฟรีเซอร์เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาตรงคิบางจังหวะนิดหน่อยเวลาเราเก็บบอล ถ้าเรามีบอลไม่เกินไม่ถึงสี่ลูกอะคืออดไม้ตายนะ จริงๆเพราะว่าต้องใช้คีประมาณสี่คีเพื่อได้ไม้ตายนะครับผม แต่ถ้าคุณมีลิงก์ Tournament of Power เมื่อไหร่ก็คือเก็บแค่หนึ่งลูกได้ไม้ตายเลย นะฮะ มันเลยยิ่งจำเป็นยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่ว่าทำไมเราต้องมีฟรีเซอร์จักรวาลเจ็ดไงอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายขึ้นเยอะอะจริงๆ ทำ passive ให้มันตีเข้าสีก็ได้ ไม้ตายก็ได้อย่างง่ายขึ้นเลยแบบได้ง่ายขึ้นเยอะมากจริงๆดังนั้นเนี่ยมันก็ นอกจากว่ามันเก่งแบบมีเงื่อนไขแล้วอะมันก็อยากบังคับให้คุณมีฟรีเซอร์ด้วยนะฟรีเซอร์จักรวาลเจ็ดอะ แน่นอนแหละอาจจะไม่บังคับมากเกินไปแบบว่าต้องมีไม่มีเล่นไม่ได้ นะคือไม่มีก็ยังเล่นได้แต่ว่ามันก็แบบจะได้เล่นไม่เต็มที่ไงอืม มาครับรอบนี้เรากลับมาใน turn นี้เรามี support จากคูลเลอร์นะครับ นี่อยู่ด้วยกันลิงก์สี่ลิงก์ sup จากคูลเลอร์ของเรา เราจะให้ คูลเลอร์ <laughs> ไม่อยากให้คูลเลอร์ตีไปก่อนช่องแรกเลยเดี๋ยวแม่งคึกขนองติดเบิ้ลเอาเบิ้ลเอาอย่างนี้ไม่เอาเลยนะ ติดเบิ้ลรัวๆนี่จบเหมือนกันนะ คือผมแค่คิดภาพคูลเลอร์ตีประมาณหลักสี่ล้านสามทีก็น่าจะฆ่าโกคูตายอยู่แล้วแหละงั้นผมจะเล่นอย่างนี้แล้วกันให้ฟรีเซอร์ไปแทงดักหน้าไปเลยถึงแม้คุณจะแพ้ทางท่าก็ตามแต่ว่ากูไม่แคร์นะกูไม่สนและกูไม่แคร์และกูก็ถ้าตายก็คือไม่ต้องโทษใครครับผมโทษกูนี่แหละแต่ว่าไม่ตายหรอก มันมี defense ตั้งต้นเยอะเหมือนกันฟรีเซอร์แทงธรรมดาได้อยู่แล้วสองแสนกว่า defense เนี่ย damage เจ็ดล้านสี่นะครับนี่ไง เป็นไงล่ะ มี sup จากคูลแดงเมื่อไหร่นี่คือเจ็ดล้านสี่ติดเบิ้ลอีกรอบนึงเป็นเจ็ดล้านสี่เท่าเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมคือ defense จะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วย ติดขี้ตายเรียบร้อย damage ถือว่าโคตรแรงอะ ตัวตัวนี้ damage แรงแบบระดับ แอล อาร์ เหมือนกันนะเจ็ดล้านสี่นะแล้วมันแรงแบบว่าไม่ต้องมีเงื่อนไข ที่มันต้องแบบจุกจิกอะมันแค่เจอตัวดีคือมันจบเลยเจอตัวดีจบเลยแค่นั้นในแง่ตัวเลข damage แต่ถ้าอยากให้มันแรงแบบให้มันลงลึกไปอีกก็แค่ให้มันตีเข้าสีก็คือต้องเจอเอ่อต้องมีตัวละครจักรวาลเจ็ดใน turn นะครับผมนั่นแหละ แต่ถ้าตามปกติถึงแม้คุณจะไม่มีฟรีเซอร์จักรวาลเจ็ดหรืออะไรก็ตามอ่ะอย่าง turn เมื่อกี้คุณแค่มายืนลิงก์กับคูลเลอร์แดงแม่งตีได้แล้วเจ็ดล้านสี่นะครับผม แต่อยู่ที่ว่าการปลดเส้นทางได้ไงผมนี้ผมปลดดาวลุงแล้วก็อัพลิงก์เวลกลางๆมันเลยแรงขนาดนี้ได้นะครับผม ถ้าคุณแบบไม่ได้ปลดเส้นทางเนี่ยอาจจะ damage ตกมาน้อยกว่านี้ น่าจะตกมาประมาณหลักห้าล้านหกล้านประมาณนั้นแหละนะครับผม ส่วนฟรีเซอร์นี้เก้าล้านพระเจ้าช่วย ฟรีเซอร์เวอร์ไวกูเก้าล้านแล้วไปเลยโกคูมึงเด้งแน่มึงมองเด้งเสม็งเก้งเจ็ดล้านหก ลาก่อน เล่นด่านนี้ทีไรคือแบบอดใจหยิบฟรีเซอร์เวอร์ไวมาไม่ได้เลยแม่งทำลายล้างจริงฮะ แบบเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างด่านโกคูเลยก็ว่าได้ โอเคมานี่แหละ turn ที่ผมรอคอยมาอย่างเนิ่นนานก็คือ turn นี้นะครับลิงก์เกือบ full นะครับไอ้ลิงก์ revival เนี่ยอย่าไปสนใจมันเลยมันทำยากครับผมลิงก์เนี่ยต้องอัพลิงก์เวลสิบหรือเปล่าถึงจะทำได้ง่ายขึ้น ผมจำไม่ได้ว่าเงื่อนไขเวลาลิงก์เวลสิบมันต้องมันยังนับเลือดต่ำอยู่ไหมอ่ะแต่ลิงก์เนี่ยบวก เอ ที เค Defense เหมือนกันนะ แต่แม่งหาคู่ลิงก์ก็ยากทำงานก็ยากด้วยก็เลยถือว่าช่างมันไปเลยลิงก์นี้นะครับมาลิงก์เกือบ full มี sup จากคูลเลอร์แดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาลองดู defense ตั้งต้นก่อนดีกว่าว่า defense ตั้งต้นเท่าไหร่นะครับ นี่ defense ตั้งต้น สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับผมบอกเลยว่าเกือบหลัก สามแสน แล้วถ้าตีไม่ตายไปแล้วหลัก สามแสน แน่นอนนะครับผมเอาเรื่องเหมือนกัน มันถึกไหมมันพอได้แต่ว่าไม่ถึงขั้นถึกเวอร์มากหลักๆอ่ะมันเป็นทางสาย damage ที่สามารถ debuff เอ ที เค ฝ่ายตรงข้ามได้มากกว่านะครับ จะเด่นไปทางด้านสาย damage ซะส่วนใหญ่ นะก็เดี๋ยวมาลองดูเนี่ย turn เนี้ย damage เท่าไหร่ ถึงแปดล้านไหมเอางี้ดีกว่าถึงแปดล้านไหมจากแค่มีการแชร์ลิงก์จากฟรีเซอร์เหลืองขึ้นมาลิงก์เดียวนะฮะ ถึงแปดล้านไหมลองดูฮะ แปดล้านสองโอ้โหเย็ดโด คือแค่มีลิงก์เดียวจากฟรีเซอร์เหลืองนี่แปดล้านสองตีเข้าสีติดเบิ้ลอีกรอบ defense ก็เยอะอีกรอบแล้วแม่งตีเข้าสียังคงอยู่เหมือนเดิม ตีแปดล้านสองสองครั้งแบบตีเข้าสีโอ้โหของจริงว่ะ <laughs> เอาเรื่องครับผมบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดเลย สรุปไปนะผมถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งเอาเรื่องเลยนะครับผมเก่งเอาเรื่องเลย นะมันจะเด่นมากๆด้านทางสาย damage ที่แรงแล้วก็ debuff นะครับส่วนป้องกันเนี่ย อันนี้ต้องระวังหน่อยมันอาจยังไม่ได้ถึก รับได้ทุกการโจมตีนะครับยังคงโดนไม้ตายแรงอยู่ดีแล้วมันโดนดักหน้าเงี้ยก็ยังโดนแรงได้ต้องคิดดีว่าเธออย่างเงี้ยรอดไหมควรใช้ item หรือเปล่า คือผมคิดว่าถ้าเกิดมันได้ยิงไม้ตายไปแล้วอะ defense มันก็สูงแหละแล้วยิ่งบวกกับว่าคุณใช้ item ทับไปอีกอีกชิ้นหนึ่งประมาณเนี้ย มันน่าจะถึกพอรับไม้ตายได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่า tank pure ๆ tank ไหวไหมผมคิดว่ายังยังมีสิทธิ์โดนเจ็บได้อยู่ นะแต่เข้าใจแหละ ตัวมันเด่นทางด้านสาย damage เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเจ็ดล้านสี่ตีเข้าสีไม่แรงได้ไงอะ แรงนะฮะแรงเอาเรื่องเลย นะครับแต่ถามว่าจะได้ใช้งานไหมผมได้ข่าวว่าคนที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะก็ไม่ค่อยได้ใช้งานมันเท่าไหร่นะ คือบางตัวต้องเข้าใจว่ามันเก่งก็จริงแต่มันไม่ได้ใช้งานไง คือมันเก่งแต่ไม่ได้ใช้งานไม่ได้แปลว่ามันกากนะครับมันแค่ไม่ได้ใช้งานเฉยๆอย่างนั้นเราก็รอแค่มีโอกาสให้มันได้ใช้งาน สักสัก mission หนึ่งหรือว่าสักด่านหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะให้มันได้เฉิดฉายนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังขาดพวก mission อะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าคนที่ไม่ได้ใช้งานมันน่ะน่าจะเป็นคนที่ว่าเล่น end game จบ mission หลาย mission แล้วแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ผ่าน mission ต่างๆของด่านพวกด่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณสามารถใช้ฟรีเซอร์เพื่อผ่านได้ก็เอามาใช้ช่วยเล่นได้เลยนะครับผมเพราะมันช่วยได้จริงๆแหละในด้านทำ damage แต่ก็ไม่รู้ดิ ตัวมันก็เริ่มหายากแล้วว่ะผู้เล่นใหม่เริ่มจะหายากแล้วมั้งเพราะมันไม่ค่อยวนกลับมาในตู้นั่นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เก่ามากเลยด้วยส่วนหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าใครคนเล่นใหม่ๆจะมีกันหรือเปล่าไง จริงๆขนาดผมเล่นมานานนี่แบบยังไม่ค่อยเจอหน้ามันเท่าไหร่นะ เจอครั้งล่าสุดนี่เป็นปีถึงหรือเปล่าไม่รู้เลยเนี่ยครั้งล่าสุดนี่ตอนไหนไม่รู้นะ บอกเลยว่านานมากนะครับนั่นแหละก็ตามนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันใครมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครของฟรีเซอร์ตัวนี้นะครับใครที่ลองเล่นมาแล้วบ้างมาลองคอมเมนต์บอกกันได้เป็นยังไงพอใจหรือเปล่านะครับงั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ระเบิดดาวทิ้งไปเลยตูมไม่ตาย